ครับผมพาท่านผู้ชม มาที่จังหวัดชุมพรมาพบกับท่านหัวหน้ามูลนิธิการกุศลสงเคราะห์ชุมพร
ครับ
นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ตอนนั้นนะครับขออนุญาตถามท่านนิดนึง ที่เกิดพายุเกณฑ์น่ะตอนนั้นน่ะท่านเล่าให้ผมฟังสักนิดได้ไหมครับเพราะว่าช่วงนั้นน่ะที่เรามาทำงานด้วยกันเนี่ยต่างคนต่างเจอกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วก็ไม่ได้คุยกันเลยนะครับเพิ่งจะมาเจออีกครั้งหนึ่งข่าวสึนามิ นะครับที่ภูเก็ตที่กระบี่นั่นแล้วก็ไม่ได้เจอกันอีกเลยเพิ่งจะมาเจอนี่แหละก็ขออนุญาตเรียนถามท่านนิดนะครับถึงความท่านพอจะเล่าให้ผมฟังได้มั้งหรือท่านผู้ชมฟังได้ไหม
ครับ
ตอนนั้นนะครับที่เกิด
ครับ
พายุเกนะครับ
ช่วงนั้นระหว่างช่วงนั้นผมอยู่ที่ จังหวัดสงขลาลังประชาอยู่พอดี ผมก็รู้ข่าวว่าชุมพรเนี่ย พายุเข้าเขาแจ้งว่าชุมพรพายุเข้าแล้ว แจ้งให้ผมรับรู้เพราะผมเป็นผู้รับผิดชอบทาง ที่สายชนนี้ผมก็ลงมา พอลงมาไม่ทราบว่าท่านอยู่ตรงไหนไม่ทราบว่าท่านอยู่ตรงไหนผมก็ระวังผมกับคุณก็เจอไม่เจอแป๊บๆก็ไม่ได้คุยกัน
ครับก็ถ้างั้นผมขออนุญาตเล่าให้ท่านฟังนะฮะ
ครับ
ผมเองเนี่ยตอนนั้นทางท่านทิบดีกรมไปรษณีย์ตอนนั้นผมทำงานอยู่สังกัดกับกรมไปรษณีย์
ครับ
ซึ่งดูแลนักวิทยุสมัครเล่นอยู่นะครับท่านก็ได้รับคำสั่งมานะฮะ
ครับ
ทางสำนักนายกนะฮะ
ครับ
ว่าให้หานักวิทยุอาสาวิทยุสมัครเล่นเนี่ยอาสาสมัครไปช่วยทางชุมพรเนื่องจากว่ารายงานได้รับรายงานว่าชุมพรเนี่ยน้ำท่วมแล้วก็มี เกิดพายุเกเข้าเนี่ยฮะขึ้นสื่อสารติดต่อกันไม่ได้ให้ทางวิทยุสมัครเล่นไปช่วยผมก็ร่วมกับท่านตอนนั้นพี่มนัสฮะ PR 019 นะครับก็ประกาศหาสมัครพวกกันนะครับรวบรวมกันพอได้รับอนุมัติคำสั่งตอนบ่ายก็เย็นก็เดินทางกันนะครับผมเล่าให้ท่านฟังว่าพวกผมเดินทางกันออกมาจากกรุงเทพก็มีรถประมาณ 7-8 คันแล้วก็มาได้มาที่ ตอนเย็นนะฮะผมออกมาจากกรุงเทพนั่นนะแล้วมา ถึงประจวบนะครับก็ได้รับ ความอนุเคราะห์จากสมาคมนักวิทยุสมัครเล่นที่ประจวบนะครับให้กินข้าวต้มกันตอนดึกนะครับแล้วก็มีอาสาสมัครจากประจวบก็ร่วมเดินทางมาอีกมีมา10 กว่าคันครับแล้วมาถึงชุมพรเนี่ยครับเรียกว่าเดินทางกันมาทั้งคืนเนี่ย ท่านทราบไหมผมเนี่ยพอเข้าเขตท่าแซะเขตอะไรพอเข้าเขตเลยบางสะพานมาหน่อยเดียวพอผมเห็นสภาพเท่านั้นนะพวกเรานักวิทยุสมัครเล่นกันทั้งหมดเนี่ย10 กว่าคันเนี่ยไม่ง่วงเลยครับ
ครับ
มันเห็นแล้วมันหมดมาหมดทุกอย่างเลย
ครับ
นะครับแล้วผมก็ตั้งใจอยู่ตอนนั้นน่ะเข้ามากะว่าจะมาติดต่อกับทาง กู้ภัยนะครับมูลนิธิสงเคราะห์เนี่ยครับแล้วกับวิทยุกับสมาคมนักวิทยุสมัครเล่นนะครับตอนของชุมพรผมจำได้ว่าขออนุญาตเอ่ยนามท่านเลย ท่านนาคพัฒน์เนี่ยนะครับก็ติดต่อกันปรากฏว่ามาถึงข้างหน้าเนี่ยมันก็เข้าไม่ได้น้ำมันก็มีอยู่ครึ่งอ่ะก็ไม่รู้จะทำยังไงทีแรกอ่ะเป้าหมายก็คือว่า จะไปหาที่ตั้งเสาอากาศเสาวิทยุผมก็เล็งไว้ว่าที่สมาคมนี่แหละมูลนิธินี่แหละครับมูลนิธิสงเคราะห์ปรากฏว่าเข้าไม่ถึงเหมือนกันเพราะว่าอะไรน้ำรถมันก็ครึ่งมาเรารถใหญ่เข้าได้รถเล็กเข้าไม่ได้นะครับผมก็ไปที่โน่นครับหาที่กันติดต่อปรากฏว่าท่านมานัสทรงแสงนี่แหละ ติดต่อประสานงานไปเห็นมองกันดูแล้วว่าศูนย์โทรศัพท์ นะครับศูนย์โทรศัพท์เนี่ยซึ่งพอดีตอนนั้นเนี่ยพวกเราเนี่ยยังสังกัด กระทรวงคมนาคมเดียวกันท่านก็ประสานขออนุญาตให้พวกเราเนี่ยพักตรงนั้นได้ไหมแต่ยังไม่ได้ขึ้นเสาเพราะที่แรกเราก็มาเล็งไว้เหมือนกันจะใช้ของมูลนิธินี่แหละทีนี้ปรากฏท่านก็โดนเหมือนกัน นะครับผมก็หาท่านไม่เจอเหมือนกันตอนนั้น
ตอนนั้นผมรู้สึกจะไปอยู่ที่ เกิดเหตุแล้วที่ปากน้ำที่ก็แจ้ง มาบอกว่าตอนนี้ ชุมพรเราตอนนี้ พายุเข้าแล้วก็ทำให้เสียหายเยอะแล้วก็ตอนนั้นมีเรือ จมหลายลำทำให้ผู้เสียชีวิต ก็ เยอะเหมือนกันก็แจ้งมาผมก็ได้เดินทางไปอยู่ที่ปากน้ำเราชนของVR ก็ทำงาน จริงอยู่ถ้าไม่มีอามาช่วยก็มันก็ไม่คือทุกอย่างหมดแล้วไม่รู้จะพึ่งใครก็ต้องพึ่ง VR มั่งเพราะวิทยุตรงนั้นเรายังวิทยุยังไม่ที่จะยังไม่เรียบร้อยคือไม่แบบคล้ายๆแบบใช้แบบธรรมดายังไม่ได้ค่อยยังไม่ได้สื่อสารถึงกันนะว่าต้องใหญ่โตโมโหลานแต่ต้องอาศัย สื่อสารของ สมัครเล่นทำงานด้วยแล้วร่วมกับกู้ภัย ไปทำงานที่ปากน้ำชุมพร
ผมก็เรียน
แล้วไม่ทราบว่าคุณตอนนี้แล้วมาพักที่ไหนอยู่ตรงไหนลำบากแค่ไหน เพียงแต่เราเจอกันต่างคนต่างทำงานหมายความว่าท่านก็ทำงานผมก็ทำงานต่างคนต่างไม่ได้ทำงานก็ มาคุยกันแล้วก็ต่างคนต่างมีหน้าที่ทำงานแล้วก็ ช่วงระหว่างพองานจบแล้วก็ เพิ่งมาเจอกันวันนี้ถูกต้องแล้วแหละเพราะว่าอยากจะทราบว่าท่านคุณตอนที่มาเนี่ยไปพักที่ไหนแล้วนอนที่ไหนแล้วก็ลำบากแค่ไหนผมเข้าใจแต่หลายคนไม่เข้าใจเรื่องแบบนี้คือการช่วย สึนามิไม่ใช่ช่วย เกขึ้นช่วงนั้นมันรู้สึกว่าชุมพรเนี่ยมันมืดไปหมดแล้วว่าทุกที่จะเป็นสวนจะเป็นไร่จะเป็นนาจะเป็นบ้านช่องแตก มันก็ทุกอย่างหมดไปแล้ว ก็ถ้าไม่มี พวกท่านสมัครเข้ามาช่วยตรงนี้ก็รู้สึกทำให้ชุมพรนี้ก็ลำบากนะเพราะการติดต่อ มืดไปหมดรถเต็มไปหมดแล้วครับ
ผมเรียนท่านอย่างนี้นะครับ ช่วงนั้นอ่ะผมหาที่อย่างเดียวว่าทำไมผมจะตั้งเสาอากาศได้
ครับ
แล้วเรียกสามารถติดต่อสื่อสารได้พอดีท่าน BR 019ท่านมนัสทรงแสงเนี่ยท่านก็ประสานงานขอใช้ที่พักนะที่แรกจะมาใช้ที่นี่ครับมันมีน้ำเฉอะแฉะ
ครับ
น้ำท่วมก็เลยไปขอที่ อาคารขององค์การโทรศัพท์
ครับ
นะครับขอชั้นบนทั้งหมดเลยท่านก็ดีครับให้เราขึ้นเปิดประตูเล็กให้เราขึ้นไม่ผ่านที่ทำงานเขาให้ขึ้นข้างๆแล้วพวกเราก็ไปกางเต็นท์ตั้งเสาอากาศแล้วก็ ยิงเสานะครับดียิงเสายิงตรงไปทางนี้ฮะจากอ่าวไทยทางด้านชุมพรประสานกับพัทยาแล้วก็ตั้งเสา คล้ายๆสัญญาณถ่ายทอดนะฮะทำกระจวบเพื่อจะให้เข้ากรุงเทพได้เพราะนั่นแหละฮะเราก็นอนกันอยู่ที่นั่น แล้วก็เช้าๆก็ได้รับคำสั่งว่า ไปสำรวจ ให้ไปสำรวจผมก็เจอกับพวกท่านนี่แหละ
ครับ
ไปสำรวจ ประชาชนนะครับในทุกพื้นที่ก็ไล่ไปเลยหมู่บ้านหนึ่งนะครับหมู่บ้านมีตำบลหนึ่งมีกี่หมู่บ้านมีอะไรเราก็อาศัยผมก็อาศัยไม่ได้เจอท่านนะแต่ลูกน้องท่านเนี่ยบางทีรถคือตอนนั้นทำงานกันแบบที่เรียกว่า ทั้งมูลนิธิของท่านทั้งวิทยุสมัครเล่นน่ะ
ถูกต้อง
เพราะว่าวิทยุสมัครเล่นเข้ามาไม่รู้จักพื้นที่ก็ต้องหาคนในพื้นที่ช่วยกันไปด้วยกันแล้วก็
ครับ
ไปจดมาเช้านะครับที่ทำงานนะฮะผมเรียนให้ท่านผู้ชมทราบนิดนึง <coughs> ข่าวพายุเกเนี่ยเช้าใครมีจับคู่กับใคร2 คน 3 คนมั่งนะครับหาข้าวห่อไป นะครับ5 ห่อ 10 ห่อใส่กระเป๋าไปแล้วก็ถือวิทยุไป2 อันเนี่ย
ช่วงนั้น
ครับแล้วก็เนี่ยและได้กับมูลนิธิเนี่ยช่วยก็คือคนในพื้นที่ติดรถเข้าไปมั่งอะไรมั่งแล้วก็ไปหาชาวบ้านแล้วก็ไปจด ชื่อนามสกุลหมู่บ้านบ้านเลขที่อะไรจะให้ขอความช่วยเหลือยังไงแล้วกลับมารายงานหัวหน้าศูนย์ตอนนั้น ท่านมนัสทรงแสงท่านเป็นหัวหน้าศูนย์อยู่นะครับเราก็มีการประชุมกันนะครับกับทาง นายกที่นี่ผู้แทนที่นี่ก็คือพี่นาคพัฒน์นี่แหละครับและเราก็ประสานกับอำเภอประสานกับพวกท่านด้วยนะ ทีนี้ต่างคนต่างทำงานกันก็เลยไม่ได้เจอกันนะครับก็อยู่พวกผมแล้วก็นักวิทยุสมัครเล่นก็ทยอยมาเปลี่ยนกันคนละ3 วันมั่ง5 วันมั่ง7 วันมั่งแล้วแต่ใครมาช่วยได้ยังไงนี่คือชีวิตตรงนั้นนะฮะแต่กลุ่มพวกผมตอนนั้นที่สังกัดอยู่กับกรมไปรษณีย์ได้รับอนุมัติมาอยู่ที่เนี่ยเดือนหนึ่ง
ครับ
นะครับก็ได้ประทับใจกันมากเลยก็ทำให้ผมได้มีรู้จักอะไรเกือบคือพื้นที่เกือบหมดเพราะว่าเราเนี่ยเข้าไปหมู่บ้านตำบลไหนแล้วก็จดมาชาวบ้านต้องการอะไรนะฮะผมก็ทำให้ผมเนี่ยได้พบกับท่านดร.อาทรจันทวิมล
ครับ
นะครับตอนนั้น พอมารายงานท่านท่านก็บอกว่า ชาวบ้านไม่มีบ้านไม่มีหลังคาอะไรท่านก็หาสังกะสีมา
ครับ
ก็ถ้าได้รถพวกท่านเหมือนกันแล้วก็ช่วยกันนะครับอันนี้เรียนตรงๆ
ครับตอนนี้ ผมตอนนั้นพอดีจังหวะ ท่านมาช่วยแล้วก็ผมก็ จังหวะไปพอดีก็แจ้ง จำนวนเท่านี้ ว่า เรือจมกี่ลำไม่ตอนนี้แจ้งมา2 หรือ 3 ลำ 4 ลำตรงนั้นก็แจ้งมาบอกว่ามีผู้เสียชีวิตแล้วทั้งหมดประมาณ60 คนก่อนก็แจ้งมาอย่างนี้กองกับแจ้งมาผมก็ไป พอไปปั๊บไปเห็นสารเกิดเหตุการณ์ก็เป็นความจริงแล้วตอนนั้นเขายังไม่เชื่อว่าตอนนี้มีศพขึ้นเท่านี้เพียงแต่ว่าประมาณพอเอาจริงๆไม่ใช่แล้วมันหลายสิบแล้ว เป็นมันเกินร้อยตอนนั้นเกินร้อยแล้วแหละเขาพยายามลงเรือหาเรือ ผู้กับที่ปากน้ำก็ สื่อสารกับผมยังไงก็ได้ต้องยังไงก็ต้องช่วยกันเพราะ
ขออนุญาตครับตอนนั้นท่านคงจะจำได้มั้งครับที่มีพระ ที่เขาเป็นแจ้งวิทยุสื่อสารรายงานอะไรต่ออะไรประสาน
อ๋อที่สวี
ที่สวีนะครับ
สวีครับ
ท่านรู้สึกว่าท่านพระงุ้นหรือท่านอะไรนะฮะหรือหลวงพ่ออะไรฮะเดี๋ยวนะ ผมจำไม่ได้เหมือนกัน
แต่ตอนนี้ยังอยู่นะ
ท่านยังอยู่ไหมครับ
ยังอยู่ครับตอนนี้ยังคล้ายๆกับว่า
มีโอกาส ที่สวีนะครับ
ผมก็สวีเที่ยวนี้ผมเคยไปเยี่ยมแก 2-3 ครั้งแล้ว
ท่าน
ก็แกก็รู้สึกว่าแกยังทำงานอยู่ คือ ช่วงนั้นแกมีเรือ
ครับ
แล้วก็รู้สึกว่าแกเป็น อยู่กับเขาเรียกว่าอยู่อาสา ไอ้กู้ภัยทางน้ำอ่ะ
กู้ภัยทางน้ำอ๋อครับ
ครับครับแล้วก็รู้สึกจะ แล้วก็มาร่วมกับ เขาเรียกว่า กับพวกคุณนั่นแหละท่านนั่นแหละ
พวกนักวิทยุสมัครเล่น
นักวิทยาเล่นหรือเขาจะ
ครับผมครับ ผมพอจะนึกออกแล้วครับเพราะว่า ท่านหลวงพ่อเนี่ย ท่านคอยติดต่อแจ้งวิทยุแจ้งอะไรต่ออะไรเพราะว่าท่านพูดง่ายๆถ้าเป็นสมัยนี้นะครับเหมือนกับท่านเป็น
ครับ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  ครับ
net control อ่ะ
ครับครับ
คอยฟังอันนู้นนี้แล้วคอยแจ้งทางศูนย์มาว่าใครจะการจะช่วยเหลืออะไรอะไรนะครับผมจำได้อันนี้ผมเรียนให้ท่านผู้ชมทราบว่าเดี๋ยวมีโอกาสผมจะไปกราบนมัสการท่านนะครับเพราะว่าท่านก็เป็นบุคคลหนึ่งที่วงการวิทยุสมัครเล่นเนี่ยนะฮะอาสาสมัครเนี่ย ประทับใจเพราะอะไรครับเพราะว่าท่านตอนนั้นน่ะท่านใช้วิทยุอยู่เนี่ย ยังไม่ถูกต้องไม่อะไรแล้วเราจังหวัดชุมพรเนี่ยพอมีการเปิดสอบท่านก็อยากทำให้ถูกต้องท่านมาขอกรมไปรษณีย์สอบ
ถูกต้องครับครับ
แต่กรมไปรษณีย์ติดต่อสอบถามไปที่กรมการศาสนาเขาบอกว่าไม่ใช่กิจของสงฆ์ก็เลยไม่ให้ท่านสอบไม่ได้นะฮะแต่ท่านก็ยังมานั่งอยู่ข้างนอกนะครับเวลามีกิจกรรมอะไรท่านนั่งในห้องประชุมร่วมฟังด้วยอะไรด้วยนะครับ
ครับครับ
ก็ต้องขอกราบ นะครับขอพระคุณมากๆเลยแล้วเดี๋ยวผมคงจะได้พาท่านผู้ชมไปนมัสการท่านหนึ่งก็ต้องขออาศัยท่านหัวหน้าศูนย์แล้วครับ
ครับครับ ครับครับได้ครับได้ครับไม่เป็นไรไม่ครับครับครับพอเราในช่วงนั้นเสร็จแล้วทางเรามูลที่ของเราเนี่ยสายชนก็เหมือนกันพอไฟดับหมด
นะครับพาผมแนะนำไปที่ นะครับ
คือไม่รู้จะอะไรมาใช้ก็ใช้วิทยุใช้ถ่านแบบเสียบเข้าไปซื้อถ่านธรรมดามันเสียบแล้วก็วอกันคือวอไม่ไกลอ่ะเพราะเฉพาะลูกเฉพาะรู้เฉพาะ ชุดของเราเท่านั้นเองที่ส่งออกข้างนอกไม่ได้เพราะว่าเครื่องสำรองไม่มีช่วงนั้นไม่มีน้ำท่วมกระทันหันทำไม่ทันจำเป็นต้องใช้วอแบบใช้ถ่านทำสก่อนเขามีกองถ่านใส่ แล้วก็ใส่เข้าไปเอาถ่านมาใส่แล้ววอกันเฉพาะใกล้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 เราวอไม่ได้ก็อาศัย ชุดนี่แหละชุดอาสาสมัครนักวิทยุมาช่วยกันวอกันช่วยกัน บอกว่าไปปั๊บก็มี ศพขึ้นเท่า ที่ผมแจ้งว่าประมาณเท่านี้พอจริงๆก็ไปทำปั๊บก็มี พอทำเสร็จปั๊บก็มีชาวบ้านลงทุกข์ว่าศพเก็บมาแล้วทำไมไม่ให้พลิกดูว่าใครเป็นใครผมเลยก็บอกว่ากันจริงๆแล้วเอาขึ้นมาแล้วไม่ใช่เหมือนเดิมเอาขึ้นมาแล้วศพแต่ละศพมันก็เน่าเปื่อยเมื่อคือเป็นสองสีมันก็หมูย่างกับ กระต้มกระดูกหมูอย่างเงี้ยมันสองอย่างแล้วก็ไม่ผมว่าครับผมไม่ได้ ผมว่าเชิญพวกคุณมาเลยมาตรวจสอบว่าเป็นใครแล้วถ้าเป็นญาติคุณคุณก็มาติดต่อแล้วก็ช่วยจัดการให้ทั้งหมดแต่บอกว่าแต่ละคนไปปั๊บเห็นว่าตรงนั้นน่ะ มันไม่ใช่แล้วมันเป็นคนละมันเหมือนกันหมดอ่ะมันพอแช่น้ำมันพองขึ้นมาหมดเหมือนแต่กางเกงตัวเดียวกางเกงตัวเดียวอย่างเงี้ยบางทีไม่มีอะไรเลยต้องมาห่อใหม่ทำใหม่ ใจกลายเป็นว่าณเหมือนนั้นเลยเราก็ทำงานร่วมกันทั้งหมดจริงแต่ว่ามาเจอกันแป๊บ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 ต่างคนต่างทำงานต่างคนต่างทำคุณก็มีหน้าที่ไปทำผมก็มีหน้าที่ทำของผมคนละหน้าที่ก็ต่างคนต่างไปณวันนี้จึงมาเจอกันแล้วมาคุยเรื่องนี้และเข้าใจผมเข้าใจแต่ว่าท่านมีอะไรที่นะ ที่นะ
ผมเรียนท่านอย่างนี้ครับ
ครับ
จากพายุเกเนี่ยครับเป็นต้นนะครับเป็นต้นที่ว่าเป็นต้นที่เป็นต้นเรื่องที่ทำให้พวกเราเนี่ยนักวิทยุอาสาสมัครเนี่ยเข้ามาเรียกว่าเข้ามาทุ่มเทกันมาช่วยกันมาทำความรู้จักกันเพราะอะไรฮะเพราะมาช่วยเหลือชาวบ้าน นะครับทำให้ทุกๆหน่วยแล้วก็ผมเรียนอย่างนี้ ว่าทำให้เนี่ยมีการ อบรมและสอบที่จังหวัดชุมพรและก็จังหวัดสุราษฎร์นะครับแล้วก็จังหวัดระนองด้วยที่จะไม่ลืมไม่ได้ก็คือระนองด้วยช่วยกันนะจัดอบรมสอบเป็นนักวิทยุสมัครเล่นนะครับเพื่อจะให้ใช้เครื่องมือสื่อสารเนี่ยติดต่อ นะครับให้ได้กันนะครับก็จัดก็ตอนหลังก็ ท่านเองก็ไปสอบด้วยนี่ครับผมจำได้อยู่ท่านเข้าไปนะครับ
ครับ
นะครับเพื่อจะอะไรเพื่อจะทำให้ถูกต้องตามกฎหมาย
ถูกต้อง
นะครับเพราะว่าจากนั้นแหละครับไอ้ตรงนี้เป็นต้นเรื่องของที่ว่าทำให้ท่านตอนนั้นสมัยนั้นท่านนายกชาติชาย
ครับใช่ใช่ใช่
ท่านจัดงานเลี้ยงขอบคุณ
ครับ
พวกนักวิทยุสมัครเล่นนะครับที่บ้านพิษณุโลกผมจำได้นะครับทำให้หลายๆที่ได้รู้จักกันหมดนะครับท่านบอก thank you นะครับ
ช่วงนั้นมันจังหวะพอดี ท่านก็ดี
ครับ
ที่ชุดเขาเรียกอาสาวิทยุก็ดี
นักวิทยุอาสาสมัคร
หน้านักวิทยุอาสาสมัครก็ดี
ครับผม
ก็คือทำมันเพื่อส่วนรวม ทางเราก็เหมือนกันผู้ที่เราก็เพื่อส่วนรวม ไม่ฉะนั้นพวกผมก็ทำตามหน้าที่ของพวกผมทำไป
ครับผมโอเคครับ
คิดแล้ว
ครับผมครับเดี๋ยวขออนุญาต เดี๋ยวกลับมาพบกันเบรกหน้านะครับท่านเดี๋ยว
โอเคครับขอบคุณครับ
จะมาเล่าประสบการณ์ต่างๆให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ